ตอนนี้กำลังจะเดินออกจากที่พักไปหาเที่ยวนะ เอฟ ซี ลูกสาวกำลังเข้าไปดูว่าจะ นี่นะคะ โรงแรมที่เราพักนะคะ ตอนนี้กำลังดูว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เอฟ ซี ลูกสาวกำลัง search ดูอยู่นะคะ ว่าจะพาแม่ไปที่ไหน ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะคะ ตอนแรกว่าจะเรียกรถลูกสาวบอกว่าแม่เดินเอาแปดนาทีเอง ถ้างั้นก็เดินเอาก็ได้ลูกก็เลยว่าอย่างนี้ ดอกไม้จริงนะคะ ไม่ใช่ดอกไม้ปลอมนะ ดอกจริงเลยนะคะ อยู่หน้าโรงแรมนะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะ ของจริงนะคะ ลูกสาวกำลัง search หาที่เที่ยวอยู่ตอนนี้นะคะ ดอกจริงค่ะ สวยมาก สวยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เอฟ ซี แพนด้าตัวน้อยๆนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่หน้าโรงแรมนะคะ แพนด้าน่ารักมากเลยจ้า สวย หันหน้ามาหน่อยค่ะ ไม่เห็นหน้าเลยค่ะ ไม่เห็นหน้าลูกเลย เอาแมสออกหน่อยสิคะ ลูกสาวก็บอกแม่ถ่ายหน่อย ก็หนูไม่เอาแมสออกมันก็ไม่เห็นหน้า แล้วก็มันแดงเข้ากันกับอันนั้น มันไม่เห็นหน้าหนู มันแดงเข้ากันกับธงข้างๆแก้มหนูอ่ะ หันหน้ามา ทำไงก็ไม่เห็น โอเค
ใส่กระโปรงแล้วลงมันโกบปะ กว่าเขาจะเขาจะเห็นไหมเขารอดูรอ
โอ้ อ๋อเขารอดูเลยนี่
กว่ามันจะออกมาไม่ได้ออกมาตลอดเลย
เหรอ อืมสวย
แล้วเขายืนดูยืน
ไปแล้วมันเปิดออกมาเราจะมาไม่ทัน
哎呀，其实来找找不到，啊，没找到，没找到嘎。
เดี๋ยวมันเราจะออกมาไม่ทัน
เขามีตลอด
ก็ตอนนี้คนกำลังเยอะๆนี่แหละ ตอนนี้รอรอแพนด้าออกมานะ เอฟ ซี ตอนนี้ รออยู่